สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กันยายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ว้าว โอเค completion cycles นะฮะ เปิดใจเพื่อรับโอกาสนะครับผม เปิดใจเพื่อรับโอกาสของคุณ เปิดใจเพื่อรับโอกาสของคุณราศีสิงห์นะฮะ สิ่งที่ท้าทายหรือสิ่งที่คุณดีลอยู่ในตอนนี้นะฮะ สิ่งที่เป็น key message ของคุณนะฮะ uh, The World มีบางสิ่งบางอย่างจบสิ้นแล้วนะครับผม บางส่วนของคุณนะฮะ จะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับผม บางส่วนของพวกคุณต้องจำแล้วก็เก็บประสบการณ์นี้ไว้นะฮะ อาจจะมีความผิดพลาด อาจจะคาดหวังหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ The World นะฮะ สำหรับตัวคุณก็คือในตอนนี้นะฮะ ก็คือสถานการณ์เนี่ยมันถึงจุดสิ้นสุดพอดีนะครับผม ซึ่งจุดสิ้นสุดนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะจบสิ้นนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังดำเนินต่อไป สิ่งตรงนี้หมายความว่าตัวคุณอาจจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อสร้างสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นนะครับผม ใครที่อยู่จุดท็อปที่สุดแล้วจุดสุดแล้วนะฮะ ยังมีหนทางต่อจากนี้นะครับผม คุณจะต้องดูว่าคุณจะทำอะไรต่อนะครับ ในสถานการณ์ของคุณนะฮะ การที่คุณยังติดอยู่ในสภาวะในสถานการณ์นี้เนี่ยจะไม่ช่วยอะไรสำหรับตัวคุณเลยนะครับผม นั่นคือพลังงาน The World นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรเป็นปัญหานะครับผม หรือต้นตอของมันในอดีตนะครับผม และอะไรเป็นสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่นี้นะครับผม และสิ่งที่จะเป็นอนาคตหรือสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณจะเผชิญในอนาคตของคุณนะฮะ พร้อมกับคำแนะนำของตัวคุณนะครับผม โอเค ในอดีตนะฮะคุณได้ Two of Swords the uh, the Empress และ Queen of Wands นะฮะโอเคผมรู้สึกว่าในอดีตเนี่ยปัญหามันเกิดจากการไม่ตัดสินใจด้วยพลังงานของ Two of Swords นะครับอ่าในอดีตเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณไม่ได้ตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะอ่าไม่ได้เปิดใจให้โอกาสเข้ามานะครับผมปิดโอกาสปิดกั้นนะครับหรือแม้กระทั่งอาจจะเจอลักษณะของการตัดคือเรียกว่าอะไรสถานการณ์ที่ตัดสินใจอย่างยากยิ่งยิ่งยวดนะฮะอาจจะมีผลกระทบต่อใครหลายๆคนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย Two of Swords เป็นลักษณะที่ไม่สามารถตัดสินใจได้หรือตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับผม The The Empress Queen of Wands อืมผมรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาที่มันใหญ่เกินกว่าตัวคุณนะฮะไม่ว่าจะในยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยผมรู้สึกว่าการที่คุณจะเลือกทางใดทางหนึ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้เช่นคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์คุณอาจจะมีภาระหน้าที่คุณอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่างยกตัวอย่างแล้วกันคุณอาจจะอยู่ในครอบครัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณจะตัดสินใจเดินออกจากสถานการณ์นั้นได้ยากยิ่งเพราะว่ามันมีภาระหน้าที่มีความรับผิดชอบในส่วนของพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าหรือใครก็แล้วแต่ที่ใช้ประโยชน์ตรงนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของรวมถึงเรื่องของการงานหรือว่ารวมถึงเรื่องของลูกน้องก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตเป็นการตัดสินใจแต่ว่าไม่สามารถตัดสินใจได้สักทีเพราะว่ามีสถานการณ์ที่บุคคลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณน่ะพึ่งพาอาศัยตรงนั้นนะครับผมโอเคคราวนี้นั่นคือปัญหานั่นคือสิ่งที่เกิดในอดีตนะฮะในปัจจุบันนะฮะในปัจจุบันคุณได้ Princess of uh, Prince uh, Princess of Wands นะครับผม <coughs> Three of Wands และ Two of Pentacles The World ผมรู้สึกว่าในจุดจุดนี้เนี่ยคุณกำลังยุ่งมากๆถามว่ายุ่งมากๆเพราะอะไรนะครับผม Two of Pentacles นะผมรู้สึกว่าในปัจจุบันคุณพยายามที่จะทำอะไรสักเอ่อสักอย่างหนึ่งไม่ใช่สักอย่างหนึ่งจริงๆแล้วสักสองอย่างนะครับผมถ้าจะให้พูดตรงๆนะฮะ Two of Wands คุณอาจจะอยู่ในสองความสัมพันธ์นะครับคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ balance ระหว่างความสัมพันธ์ที่หนึ่งกับคนที่หนึ่งความความสัมพันธ์ที่สองกับคนที่สองนะฮะความสัมพันธ์นี้เนี่ยสำคัญเท่าเทียมกันสำหรับตัวคุณนะฮะครับคำว่าเท่าเทียมกันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นประมาณว่าศักดิ์ศรีเท่ากันแต่ว่าอีกคนนึงก็เป็นในสถานะในหน้าที่อีกคนนึงก็เป็นความรู้สึกของตัวเองความรู้สึกความต้องการของใจนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าบวกลบคูณหารแล้วคุณคุณเลือกไม่ได้นะฮะสำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์อาจจะเป็นลักษณะ ตัวคุณยุ่งอยู่กับตัวการงานก็ได้ และคุณไม่ได้มีเวลาให้กับความสัมพันธ์นะฮะ มันไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ดีตลอดนะครับผม แต่โดยปกติแล้ว Two of Pentacles เนี่ย ใน reading นี้เนี่ยผมมักจะเห็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมกันอ่ะ คือใกล้เคียงกันมากๆ เหมือนกับ ความสัมพันธ์ของ ของคุณกับ partner คนที่หนึ่ง ความสัมพันธ์ของคุณกับ partner คนที่สองเนี่ย คุณให้ความสัมพันธ์ความสำคัญเนี่ยเท่าเทียมกันมากๆ ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ Princess of Wands Three of Wands เป็นลักษณะที่คุณพยายามที่จะ ดึงความสัมพันธ์นี้ให้ก้าวต่อไปนะฮะ คุณพยายามที่จะเข็น เรียกว่าอะไรดี เข็นความสัมพันธ์ตรงนี้ให้ก้าวต่อไปให้ได้นะฮะ หรือว่าผลักดันบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์ในปัจจุบันนะฮะ เรียกว่าลากจูงไปเลยนะครับ เรียกว่าถูลู่ถูกัง เรียกว่าแบบ uh, drag me <laughs> drag me to the hell or heaven <laughs> เอาอะไรดี ลากฉันไปสวรรค์หรือฉันไปนรกดีนะฮะ drag drag to the heaven นะครับผม หรือ drag drag to the hell Three of Wands นะครับผม ผมรู้สึกว่าคุณไม่ยอมตัดสินใจนะฮะในอดีต ซึ่งในปัจจุบันคุณก็ยังคงสถานะตรงนี้อยู่นะครับผม เป็นอะไรที่ผม ผมเห็นบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกได้ว่ามันสำคัญกับคุณจริงๆ แล้วมันจะต้องทำทั้งสองอย่างหรืออาจจะมากกว่านั้นนะฮะ ด้วยพลังงานของ Two of Pentacles คือมันเท่าเทียมกันแล้ว ผมรู้สึกว่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ตัดสินหรือชี้ชะตาเรื่องของพลังงาน The World ตัวนี้ด้วยนะครับผม อืม โอเคไหม คราวนี้พลังงานในอนาคตนะครับ คุณได้ Eight of Wands นะฮะ อ่ะ เริ่มมีหนทางที่จะคลี่คลายแล้วนะครับผม Eight of Wands Five of Swords เอ่อ Five of Swords นี่ขึ้นบ่อยมากๆนะ Five of Swords และ Knight of Pentacles โอเค ในอนาคตเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเข้ามานะฮะ แต่คุณก็ยังไม่สามารถที่จะคว้าไปได้นะครับผม ผมรู้สึกว่าคุณจะต้อง เอาชนะอุปสรรคบางอย่างด้วยพลังงานของ Five of Swords ตรงนี้นะฮะ เขาเรียกว่า battles นะ <laughs> คุณกำลังจะเข้าไปสู่สนามรบของคุณนะ คุณจะกำลังจะต้องไปต่อสู้ ต้องไป แย่งชิง ต้องไปปกป้อง ต้องไปดูแลรักษาบางสิ่งบางอย่างในพลังงานของ Five of Swords ตรงนี้นะฮะ ผมรู้สึกว่าคุณจะได้รับชัยชนะอะไรบางอย่าง หรืออย่างน้อยการสนับสนุนอะไรบางอย่างนะฮะ เพราะคุณได้ Knight อ่า โทษที Eight of Eight of Wands ตรงนี้นะครับ จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือคุณนะฮะ อ่า โอเค คราวนี้ ในอนาคตเนี่ยคุณจะต้องไปสู้นะครับผมคุณจะต้องไปสู้ผมรู้สึกว่าการต่อสู้นี้อาจจะเป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญของคุณนะฮะคุณจะต้องเปิดใจเพื่อดูโอกาสที่คุณจะต้องเตรียมอะไรไปนะฮะผมรู้สึกว่าการเขาเรียกอะไรพลังงานนี้เนี่ยคุณไม่ใช่แค่เตรียมใจหรือเปิดใจอย่างเดียวคุณต้องต้องเตรียมกายไปด้วยนะผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Five of Swords เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับคุณ จำเป็นที่จะต้องเอ่อ รู้ว่าคุณจะต้องการอะไรอันที่หนึ่งเป้าหมายของคุณอยู่ตรงไหนอันที่สองคือคุณจะต้องรู้ด้วยว่าอุปสรรคที่ ที่เป็นไปได้สำหรับตัวคุณคุณแก้มันได้แค่ไหนถ้าเกิดคุณตั้งเป้าหมายไว้แล้วคุณไม่สามารถแก้อุปสรรคได้เนี่ย Five of Swords พลังงานนี้นะจะปรับให้ตัวคุณกลายเป็นผู้แพ้โดยทันทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ พลังงานที่ท้าทายคุณเนี่ยเป็น the world นะผมไม่อยากให้คุณแพ้เพราะว่ามันหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงจุดสิ้นสุด เราไม่อยากให้จุดสิ้นสุดของ ของสิงห์นะฮะทั้งหลายนะครับผมสิงห์สิงห์ทั้งหลายนะไม่ว่าจะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มีอยู่ในราศีสิงห์ของคุณพ่ายแพ้ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นจงจงตั้งมั่นเตรียมนะครับผมไว้ให้ดีๆนะฮะไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปเขาเรียกอะไรเข่นฆ่า ฆ่าแกงใครนะ เตรียมตัวในเรื่องของสภาพจิตใจนะฮะเตรียมตัวเปิดโอกาสเปิดใจของคุณให้เรียนรู้กับสถานการณ์ให้เรียนรู้กับบททดสอบที่จักรวาลจะเอามาให้คุณนะครับอ่าผมรู้สึกว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของตัวคุณอย่างเดียวแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่คุณจะไป ไปข้างหน้านะครับผมไปสู่ความ ความ เจริญเติบโตของจิตใจของคุณนะฮะเขาเรียกว่า spiritual growth นะฮะหรือว่าการพัฒนาทางจิตวิญญาณของตัวคุณนะครับ โอเคคราวนี้คำแนะนำนะฮะในคำแนะนำคุณได้ Nine of Pentacles นะครับผม Seven of Pentacles และ Prince of Cups โอเคคำแนะนำของคุณอันที่หนึ่ง Nine of Pentacles นะฮะคุณจำเป็นที่ จะต้องต่อสู้นะครับถึงแม้ว่าจะต่อสู้คนเดียวนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์การต่อสู้คนเดียวค่อนข้างที่จะดูแห้งแล้งนะครับผมแต่อย่าอย่าลืมนะฮะว่าด้วยความเป็นสิงห์นะครับผมเป็นธาตุไฟ คุณมีความเป็น fix fire นะครับผมคำว่า fix fire ของคุณจะมีลักษณะของธาตุลมเข้ามาเจือปนเพราะฉะนั้นน่ะมันจะกลายเป็นธาตุไฟที่มีความคิดนะครับผมมี logic มีสิ่งที่คุณพยายามที่จะทำให้มันสำเร็จมีแบบแผนมีขั้นตอนนะฮะจะจะจะเรียกอะไรจะสุขุมเยือกเย็น กว่า ธาตุไฟอื่นๆนะครับผม ไม่ว่าจะเมษก็แล้วแต่ไม่ว่าจะธนูนะครับผม เมษกับธนูเนี่ย เมษเนี่ยบุ้มบิ๊กแบงนะฮะ ปุ้มแรงสุดยอดครับผม แต่ปลายแผ่วนะฮะ ไม่สามารถ เอ่อ เขาเรียกว่า keep focus ได้ ไม่สามารถ ตั้งมั่น เพราะว่าทุ่มเทในจุดแรก จุดแรกเนี่ย โอ้โห ถ้าเป็นนักวิ่งร้อยเมตรเนี่ย จะต้องเอาราศีเมษขึ้นไปเลย เพราะว่าจะชนะเลยนะครับผม อ่า แต่ว่าในเรื่องของ อ่า มาราธอนนะฮะ วิ่ง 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 วิ่งระยะยาวๆเนี่ย ธาตุไฟที่เป็นราศีสิงห์จะได้เปรียบเพราะคุณจะมี step ของคุณจะมีวางแผน แล้วคุณจะใช้ความคิดมากกว่าธาตุไฟอื่นๆ ถามว่าธนูเป็นยังไง ธนูนี่คือแบบทำไปแบบไม่แคร์ แล้วก็สมมุติว่าเป้าหมายอยู่ตรงนี้ คุณอาจจะเปลี่ยนเป้าหมายได้ทุกๆ ทุกๆเวลา <laughs> คือเช่นสมมติว่าคุณตั้งใจจะทำ ทำ full full marathon ใช่ไหม แล้วจบเท่าไหร่ บางทีกลายไปจบแค่ เท็น เค <laughs> หรือ ห้า เค คือกลายเป็นแบบ คุณเปลี่ยนเป้าหมายตามสภาวะนะ ซึ่งถามว่าถ้าเป็นสภาวะแบบนั้นมันก็ มันก็ดี เพราะแต่ว่าเป้าหมายของคุณจะเปลี่ยนจาก เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบสอง อ่า สี่สิบสอง นะฮะ ฟูลมาราธอนมากลายเป็น half หรือมากลายเป็น สิบ หรือมาอาจจะกลายเป็น ห้า ห้า ไฟว์ เค เท่านั้นเองนะฮะ <laughs> มันก็จะคนละเรื่องเลยนะฮะ เหมือนกับเป้าหมายของคุณ คือ ทำเท่าที่ใจอยากจะทำอะแรงหมดตรงไหนเอาตรงนั้นฮะ แต่เมษเนี่ยเป้าหมายยังเป็นอยู่อย่างนั้นอยู่ แต่ไปไม่ถึงเอง เพราะหมดแรงก่อนนะฮะ ในลักษณะของธาตุไฟที่เป็นสิงห์เนี่ยดีที่สุดนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งผมให้ keep focus นะฮะในพลังงานของ Nine of Pentacles Seven of Pentacles Queen of Cups ผมรู้สึกว่าอันที่หนึ่งจะมีคนนะฮะวัยวุฒินะครับ คุณวุฒินะฮะ อาจจะเป็นลูกน้องหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้ความช่วยเหลือคุณ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามกลุ่มคนเหล่านั้นด้วยพลังงานของ Princess of Cups นะครับ อ่า อย่ามองข้ามพลังงานเหล่านั้นนะฮะ อันนี้คือคำแนะนำนะฮะ Seven of Pentacles เป็นลักษณะที่คุณจะต้องพิจารณานี่เหมาะกับคุณมากๆ ด้วยพลังงานนี้ขึ้นมา เพราะเขารู้ว่าคุณใช้ logic คุณใช้ความคิดนะฮะ อ่า Seven of Pentacles นะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องประเมินที่สิ่ง สิ่งที่คุณทำอยู่ว่ามันคุ้มค่ากันหรือเปล่านะครับผม กับการลงทุนของคุณ กับการลงแรงของคุณ สิ่ง คือความยากของ ของมันก็คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว แล้วมันจะต้องเปิดใจ คราวนี้มันเปิดโอกาส มันเปิดความ เปิดโอกาสก็มีฮะ อุปสรรคมันก็ต้องมีนะครับผม มี เอ่อ ความไม่แน่นอนเนื่องจากมันเป็นสิ่งใหม่นะฮะ ประสบการณ์ต้องเรียนรู้ใหม่ เวลาที่ต้องใช้เพิ่มเติมนะครับผม นี่คือความท้าทายของคนที่เป็นธาตุไฟนะฮะ ธาตุไฟเท่านั้นถึงจะรู้นะครับ <laughs> โอเค อ่ะ คนที่คุณดีลอยู่ด้วย โอเค กลุ่มคนนะฮะ กลุ่มคนนะครับ อาจจะมีมากกว่าหนึ่งก็ได้นะ แล้วแต่หรืออาจจะคนเดียวก็ได้ หรือคุณอาจจะดิวอยู่กับตัวเองนะครับผม ใช่ Two of Wands นะ มีธาตุไฟนะฮะ คุณอาจจะดิวอยู่กับตัวเอง คุณอาจจะดิวอยู่กับธาตุสิงห์คนอื่นนะครับผม อาจจะเป็นราศีเมษนะครับผม หรือธนูก็แล้วแต่นะฮะ หรือไม่ก็ธาตุน้ำนะฮะ คนที่คุณดิวอยู่นะครับ ธาตุน้ำได้แก่ ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิกนะครับผม คนที่จะคอย support คุณนะฮะ ดูแลกันไปให้จบเกมนะครับผม Four of Cups นะฮะ King of Pentacles ธาตุน้ำธาตุดินนะครับ ธาตุน้ำธาตุดิน และธาตุไฟโอ้ครบเลยนะ ผมรู้สึกว่าคนช่วยเหลือคุณค่อนข้างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับผม ได้แก่ธาตุดินนะครับผม มังกรนะฮะ พฤษภนะครับผม แล้วก็กันนะครับ ธาตุน้ำนะฮะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูนะครับ โอเค ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะฮะ แล้วก็ ฝากสมัครสมาชิกนะครับ กดปุ่มเข้าร่วมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ใกล้ๆกับปุ่มติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมโชคดี เทวารักษ์